สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านครับ 8:30 น.ถึงช่วง 9 น.นะครับในทุกๆวันอาทิตย์ครับเราจะกลับมาพบกันกับรายการพูดจาประสาช่างรายการดีๆครับจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับที่ปัจจุบันเราเรียกตัวเองว่า Chula Engineering แล้วก็มี motto ประจำคณะครับว่า Innovation Toward Sustainability นะครับหรือการต่อยอดจากองค์ความรู้และนวัตกรรมไปสู่การร่วมสร้างสรรค์สังคม แห่งความยั่งยืนครับวันนี้จะเป็นผมครับดร.โอศาสตราจารย์ดร.พิสุทธิ์ เพียรมนกุลนะครับที่รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับ ทุกท่านครับ ถ้าเราพูดถึงประเด็นนะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงนะครับในโลกปัจจุบันนะครับที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับคงจะหนีไม่พ้น keyword ใหญ่ๆ2คำครับคำที่1นะครับนั่นก็คือคำว่าดิจิทัลอีกคำหนึ่งครับซึ่งปฏิเสธไม่ได้นะครับนั่นก็คือประเด็นที่เกี่ยวข้องกับคำว่าการเงินการธนาคารครับเพราะทั้งสองเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับ และการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่จะเกิดขึ้นนี้ครับมีฐานความรู้นะครับทางด้านวิศวกรรม มีมุมมองเรื่องของเทคโนโลยีนะครับรวมไปถึงการปรับตัวไปสู่ความยั่งยืนในโลกอนาคต วันนี้ครับรายการพูดจาประสาช่างของเราเลยได้รับเกียรตินะครับ เป็นอย่างยิ่งเลยครับจาก พี่ศิษย์เก่านะครับคณะ วิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเราหนึ่งท่านครับซึ่งเป็นบุคคลสำคัญนะครับแล้วก็ เป็นหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญที่ทำงานทางด้านการเงินการธนาคารและแน่นอนครับเชื่อมโยงกับคำว่าดิจิทัลครับยินดีต้อนรับนะครับท่านวิทยากรรับเชิญครับ คุณปิติตันคะเกษมครับสวัสดีครับ ครับผมก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณพี่ปิตินะครับที่กรุณามาพูดจาประสาช่างกับรายการของเรานะครับผม ครับผมทางพี่ปิตินะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะครับของทางธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าท่านจะให้ข้อมูลในเรื่องของดิจิทัลและก็เรื่องของการเงินการธนาคารให้กับเราได้อย่างชัดเจนนะครับพี่ปิติครับขอเป็นอนุญาตเป็นคำถามแรกนะครับ คงหนีไม่พ้นครับต้องให้พี่ปิติช่วยแนะนำตัวเองเล็กน้อยครับว่าเป็นศิษย์เก่าคณะวิศวะนะครับพี่ปิติเรียนทางด้านอะไรครับเรียนเชิญครับพี่ครับ
ครับผม จริงๆแล้วเนี่ยครับผมจบเรียกว่าเป็นวิศวะเป็ดนะครับคือสาขาอุตสาหการนะครับ
<laughs> ครับ ครับผม
นั่นก็โชคดีจะได้เป็น ภาควิชาที่ได้เรียนมุมกว้างหน่อยนะครับผมจบรหัส31นะครับวิศวะ72นะครับ
ครับ ครับ ครับผมก็โอ้โหฟังพี่ปิติเราอยู่ใน generation เดียวกันฮะ
ครับ
ผมก็วิศวกรสิ่งแวดล้อมนะครับรหัส38ครับผม <laughs> ครับผม ก็พี่ปิติครับอย่างที่ผมเกริ่นไปเบื้องต้นนะครับว่าการเงินการธนาคารและก็เรื่องของดิจิทัลเนี่ยมันเข้ามามีบทบาทสำคัญและแน่นอนครับมันน่าจะส่งผลต่อการขับเคลื่อนองค์กรนะครับในการปรับเปลี่ยนองค์กรที่พี่ปิติดูแลอยู่นะครับ ไปสู่อนาคตเลยอยากเรียนถามครับว่าแนวทางในการขับเคลื่อนองค์กรในมุมมองพี่ปิติเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับผมคิดว่าดิจิทัลเนี่ยนะครับมันเป็นทั้ง วิกฤตและโอกาสนะครับมันเป็นโอกาสสำหรับคนที่ปรับตัวเร็ว
ครับ
แล้วมันก็จะเป็นวิกฤตเลยสำหรับคนที่ปรับตัวช้านะครับ ผมคิดว่าดิจิทัลเนี่ยมันช่วย ลด ต้นทุนในการเข้าถึงลูกค้าในแต่ละราย แล้วก็ลดต้นทุนการที่เราจะสามารถเข้าใจแล้วก็เห็น
อืม
ลูกค้าแต่ละรายเนี่ยเยี่ยงปัจเจกนะครับ
อืมครับ
ลองนึกภาพว่า ไม่มีใครอยากใส่เสื้อโหล
อืมครับ
อยากใส่เสื้อสูทสั่งตัด แต่สูทสั่งตัดมันแพงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ครับ
คนส่วนใหญ่ก็เลยบอกต้องซื้อเสื้อมาตรฐาน
อืม
ลองนึกภาพนะครับว่าสมัยก่อน เราไม่เคยหลงรักโทรศัพท์เราเลยนะครับไอ้โทรศัพท์หมุนๆเนี่ยนะครับ
อืม <laughs> ครับหมุนหมุน <laughs> ครับ
เพราะว่า ทุกเครื่องมันก็เหมือนกันเป็นแบบนั้นเพราะโทรศัพท์ทุกเครื่องเนี่ยเป็นเหมือนกันสำหรับทุกคน
ครับ
แต่ตอนนี้ทุกเช้าตื่นมาเนี่ยมือเราคว้าโทรศัพท์ก่อน
ครับ อืม
แล้วต่อให้เป็น Android หรือ iPhone รุ่นเดียวกันเนี่ย แอปไม่เหมือนกันเลยนะครับ
อืมครับ
และสำหรับแต่ละคนเนี่ยโทรศัพท์เขาคือของเขา
อืม
โหลดแอปข้อมูลต่างๆนานาเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คนจะรักโทรศัพท์ตัวเองมากเลยเพราะรู้สึกว่านี่คือโทรศัพท์ของฉัน
ครับ
มันมีสิ่งที่ฉันโปรดปรานมันมีเพื่อนที่ฉันคุยด้วยนะครับ สิ่งนี้เราเรียกว่า segment of one นะครับ
อืมครับผม
แต่เดิมเนี่ยเราจะพูดว่าเป็น segment คนรายได้ปานกลาง segment คนมีตังเยอะ segment ผู้หญิง segment ผู้ชาย
อืม
segment แต่ละ persona ว่าไปนะครับแต่ละคนมีรูปแบบ
ครับ ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนไม่อยากเหมือนใครเพราะว่าทุกคนเนี่ยเป็นตัวของตัวเอง
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครสามารถนำดิจิทัลเนี่ยมาตอบโจทย์ปัจเจกได้นะครับเป็น
ครับ
segment of one เนี่ยคนนั้นก็จะสามารถประสบความสำเร็จในการเข้าถึงลูกค้าแล้วก็สามารถที่จะพูดง่ายๆคือทำรายได้มากกว่าธุรกิจคนอื่น เหมือนอย่างที่ในโลกของโซเชียลมีเดียในโลกที่ซักเคอร์เบิร์กเนี่ย
ครับ
สามารถทำ Facebook ขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้แต่ละคนเนี่ย ได้ใช้ความเป็นปัจเจกของตัวเองอยู่บนนั้นนะครับ
ครับดังนั้นฟังจากพี่ปิติพูดมาเนี่ยครับก็คือมองว่าตัวดิจิทัลตัวนี้หรือการเปลี่ยนแปลงตัวนี้เข้ามาเนี่ยมองว่ามันเป็นโอกาส นะครับแล้วก็ขยับเข้าไปที่จะ capture โอกาสตัวนี้บนคำว่า segment of one นะครับที่ใช้ในการขับเคลื่อนองค์กร
ครับ ครับ
โอ้ผมคิดว่าเป็นประโยชน์มากๆนะครับกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับสำหรับ keyword คำนี้นะฮะ
ครับ
นะทุกท่านลองไป search กันต่อได้นะครับขออนุญาตเป็นอีกสักหนึ่งคำถามครับพี่ปิติครับ ถ้ามองประเทศนะครับที่ในช่วงเวลาสัก 20 ปีนะครับที่ผ่านมาเนี่ย พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือนะครับผมคิดว่าหนึ่งในประเทศนั้นที่ทุกคนคงเห็นภาพเดียวกันคือประเทศจีนนะครับ อยากเรียนถามพี่ปิติครับว่า จากเรื่องของ digitalization เรื่องของ disruption technology อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ประเทศไทยเราเรียนรู้อะไรจากประเทศจีนได้บ้างครับ
ครับผมว่าก่อนที่เราจะไปพูดถึงประเทศจีนนะครับเราลองถอยขึ้นมามองทั้งโลกใบนี้ก่อน
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
นะครับ เราลองมองว่าจริงๆโลกเราเนี่ยมีอยู่ประมาณ3 operating system แล้วกันนะครับ
ครับ ครับ
operating system ที่ 1 คือทุนนิยม
อืมครับ
นะครับ operating system ที่ 2 คือสังคมนิยม แล้ว operating system ที่ 3 คือคอมมิวนิสต์
ครับ
นะครับ เรามองเหมือนเป็นสามเหลี่ยม 3 จุดแล้วกัน
ครับ
ไม่มีประเทศไหนหรอกครับที่อยู่สุดขอบ
สุดขอบครับ
นะครับหรืออาจจะมีบางประเทศเท่านั้นน้อยมากที่เรียกว่าอยู่สุดขอบ
ครับ
ลองมองเมืองจีนเองเนี่ยถามว่าเขาเป็นคอมมิวนิสต์เหรอ
อืม
ผมว่าจีนนี่ก็ทุนนิยมสุดๆเหมือนกันนะครับคนรวยที่สุดในโลกตอนนี้หลายคนก็เป็นคนจีน
ก็เป็นคนจีนครับ
นะครับ จีนก็มีความเป็นสังคมนิยมนะครับ ความเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยเริ่มหายไปด้วยซ้ำ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราคงต้องหันกลับมามองว่า ใน3 operating system เนี่ย แต่ละจังหวะของประเทศเนี่ย เหมาะกับการที่ชิดขอบไหนของสามเหลี่ยม นะครับ
อืมครับ
แล้วจีนเนี่ยเคลื่อนตัวจากคอมมิวนิสต์เนี่ย
ครับ
ช่วงหนึ่งสวิงแรง ไปหาทุนนิยมด้วย
ครับ
นะครับแล้วเขาตอนนี้อยู่ในช่วงซึ่งพยายามสวิงกลับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ามองว่าเขาวางจุดตรงไหนในสามเหลี่ยมอันนั้นเนี่ย น่าสนใจมาก เพราะผมคิดว่าถ้าเราขับรถเกียร์นะครับเดี๋ยวนี้ไม่มีใครขับแล้วเนาะ
ครับ ขับ <laughs> ขับเกียร์เดียวมันคงไม่ไหวครับ
ขับเกียร์เดียวไม่ได้ถูกเลยครับอาจารย์เพราะนั้นเราบอกโอ้โหฉันใส่เกียร์หนึ่งเหยียบคันเร่งแล้วก็ลากความเป็นคอมมิวนิสต์ไปถึง80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเครื่องคงพัง
ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับ แต่จะออกตัวด้วยเกียร์4เกียร์5รถมันก็ไปไม่ได้
อืมครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้ operating system 3 ตัวเนี้ยนะครับเราคงต้องมามองว่าจีนนี่เขาขับเคลื่อนยังไง จากช่วงที่เขาปิดประเทศแล้วบอกว่าไม่ไหวละเขาสุดโต่งเลยคอมมิวนิสต์
อืม ครับ
แล้วเขาค่อยๆให้ความเป็นทุนนิยมเนี่ยขับเคลื่อนให้เกิดนวัตกรรมเกิดสิ่งใหม่ๆ แล้วเขาก็เริ่มถามว่า เฮ้ย
อืม
ทุนนิยมแบบ winner takes all เนี่ย
มัน
มันใช่หรือเปล่านะครับ
มันใช่ไหมครับ
นะที่เรามองอีกขั้วหนึ่งแล้วกัน
ครับ ครับ
อเมริกา
อาครับ
ซึ่งเชื่อในระบบทุนนิยมนะครับ
ทุนนิยมครับ
และความเหลื่อมล้ำก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ และคนส่วนใหญ่ แล้วก็คนไทยเนี่ย โดยเฉพาะคนชั้นสูงของสังคมที่จบการศึกษาจากต่างประเทศเนี่ย
ครับ
ส่วนมากจบอเมริกา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีความเชื่อในทุนนิยมค่อนข้างสูง ครับ ซึ่งเราก็มามองกลับเนี่ยถามว่าวันนี้อเมริกาประสบความสำเร็จ เรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำหรือเปล่า
อืม
ก็ไม่นะครับและดูเหมือนมากขึ้นมากขึ้นด้วย
ก็ไม่ครับ
ดังนั้นเนี่ยผมว่าอาจารย์ถามไม่น่าสนใจเลยว่าเราควรเรียนรู้อะไรจากจีนนะครับ
ครับ ครับผม
เพราะว่าจีนก็ไม่ได้ไปเกียร์เดียว
อาครับ
เพราะฉะนั้นเราเองก็ไม่ควรไปเกียร์เดียว
ครับ
เกียร์หนึ่งของจีนคือคอมมิวนิสต์ เกียร์หนึ่งของเราคือทุนนิยม
อืมครับ
ครับ เราจะลากทุนนิยมเหยียบไปเรื่อยๆหรือตอนนี้เนี่ย
สุดไหมอาครับผม ครับ
เราควรที่จะมองแล้วว่า ทุนนิยมในรูปแบบใหม่เนี่ยมันควรทำงานยังไงในประเทศไทยนะครับ ผมเคยคุยในหลายเวทีเรื่องแนวคิด ดอกไม้กับแมลง
อาครับผม
นะครับ ว่า มันไม่ใช่ปลาใหญ่กินปลาเล็กนะมันควรที่จะอยู่ คู่กันนะครับ
ครับ
ถ้าในสังคมซึ่ง รัฐเป็นใหญ่ มี control เรื่องทรัพยากรสั่งซ้ายสั่งขวาได้เนี่ย แล้วรัฐเป็นคนออกแบบที่เรียกว่ารูปแบบ business model เนี่ย โอเคอันนั้นก็ว่าไปแต่ที่แน่ๆเมืองไทยคงไม่ใช่แบบนั้น
ครับ อืม
เมืองไทยเนี่ยภาคเอกชนเก่ง
ครับ
นะครับแต่ทำยังไงให้ภาคเอกชนเนี่ยเป็นเหมือนหัวรถจักร นะครับที่พาเอกชนรายกลางรายเล็กไปคู่กับเขา
ขึ้นไปนะครับไปบนแพลตฟอร์มรางนี้ด้วยกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมครับ
แล้วแน่นอนถ้าเป็นหัวรถจักร เขาต้องจ่ายค่าเชื้อเพลิงค่าน้ำมันเองในการลากที่เหลือไปแล้วเขาไม่ได้อะไรเขาบอกว่างั้นทำทำไม
ครับ อืม อืม
ครับเพราะฉะนั้นรัฐเนี่ยควรจะใส่กลไก
ครับ
ให้รางวัลนะครับ
อืมครับผม
รายใหญ่ในการร่วมกันขับเคลื่อน ธุรกิจรายกลางรายเล็ก
ครับ
ลองนึกภาพ2โมเดลนะครับว่า ถ้า ทุกวันนี้เนี่ยรายใหญ่ทำแข่งกับรายเล็ก และได้ผลประโยชน์ทางภาษีคือไปได้ BOI
อืม ครับ
รายเล็กก็ตาย
ครับ
ถ้าบอกว่ารายใหญ่จะได้ประโยชน์ต่อเมื่อคุณซื้อของรายกลางรายเล็ก
อืม
แล้วรัฐจะช่วยลดภาษีให้คุณนะ แปลว่าน้ำมันที่เอามาเติมหัวรถจักรเนี่ยรัฐช่วยเติม
มันจะ ครับ
ในการลากรายกลางรายเล็กขึ้นมานะครับ
ไปด้วยครับ
ซึ่งผมคิดว่าเมืองจีนเนี่ยไปประมาณนั้น เพราะว่าเขาจะคอย
อืมครับผม
ป้องกัน
ครับ
ไม่ให้เกิดการผูกขาดแบบเบ็ดเสร็จ
อืมครับผม
นะครับ อันนั้นคือเรื่องแรกเลยเรื่องที่สองคือ ประเทศที่ใหญ่เนี่ย เขาต้องการ กระจายอำนาจลงสู่ท้องถิ่น
ครับ
เพราะว่ามันไม่มีทางที่ one size fit all
อืม
ทั้งประเทศทำเหมือนกันหมด
ครับ ครับ
นะครับ จะขายโรตีบอยก็ขายมันทั้งประเทศแล้วก็เจ๊งกันทั้งประเทศนะครับ
<laughs> ครับ
ดังนั้นแล้วเนี่ยการกระจายอำนาจลงสู่ท้องถิ่นเนี่ย เป็นสิ่งที่จีนทำและได้ผล
อืม
เราจะสังเกตเห็นว่ามณฑลนั้นทำเรื่องนี้มณฑลนี้ทำเรื่องนั้นแต่ละคนว่ากันไปนะครับแต่เขาคอยเข้าไปควบคุมเมื่อถึงจังหวะว่ามันเกิดอาการทุนนิยมสุดโต่งขึ้นมาไหม
ครับ อืม ครับ
winner takes all ไหมและจัด balance ใหม่ ผมว่าอันนี้คือสิ่งที่จีนทำได้น่าสนใจนะครับก็คือว่าทำยังไงให้มันเกิดสมดุลระหว่าง สังคมนิยม และทุนนิยมนะครับผมว่าความเป็นคอมมิวนิสต์ของจีนมันค่อยๆหายไปแล้วล่ะครับ
ครับ ครับโอ้โหต้องขอบคุณพี่ปิติมากๆครับผมว่า keyword ใหญ่ๆ2คำนะครับที่ รายการพูดจาประสาช่างเราได้รับมาเนี่ยนะฮะ คำที่1เนี่ยคือผมคิดว่าคือคำว่าความสมดุลนะครับ การที่เราจะลากเกียร์นะครับหรือเลือกโมเดลใดโมเดลหนึ่งนะครับที่บอกว่าเรา represent ในด้านนี้เนี่ยคงไม่ใช่คำตอบนะครับแต่ว่ามันคือเรื่องของความสมดุลนะครับก็เราทุกคนในประเทศนะครับหรือแม้กระทั่งผู้นำประเทศนะครับก็คงต้องเปิดใจกว้างและมองภาพตัวนี้นะครับที่ใหญ่มากขึ้น มิติที่2ครับ keyword คำที่2ที่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์มากๆนะครับก็น่าจะเป็นคำว่า symbiosis คือผมว่าการที่ธุรกิจใหญ่กลางเล็กนะครับเรายังมีชุมชนพี่น้องประชาชนในวงที่กว้างมากขึ้นบทบาทของดอกไม้กับแมลงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญจริงๆนะครับมันต้องไม่ใช่บทบาทของ predator and prey ที่เรามักจะเห็นกันแล้วบอกปลาใหญ่กินปลาเล็กหรือแม้กระทั่งบางคนก็ยังพูดว่าปลาเร็วกินปลาช้าอยู่เลยอาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของคำว่า sustainability ของประเทศที่เกิดขึ้นนะครับ พี่ปิติครับขออนุญาตต่อยอดมาที่มิติของธนาคารนิดหนึ่งครับ ผมมองว่าบทบาทของธนาคารนะครับ keyword ที่ได้รับมาเนี่ยคือคำว่า make real change นะครับ การที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนนะครับหลากหลายรูปแบบเนี่ยในประเทศไทยหรือหลากหลายประเทศ บทบาทของธนาคารการเงินการธนาคารผมว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่มีความสำคัญเพราะว่าไม่งั้นก็ไม่รู้จะหาเม็ดเงินลงทุนนะครับ investment ตัวนี้เข้ามาได้อย่างไรอยากเรียนถามประเด็นพี่ปิติเรื่องนี้ครับ
ครับผมคิดว่าตอนนี้ ถ้าเรามองจากภาคครัวเรือนก่อนนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของสังคมนะครับแล้วก็มาภาคธุรกิจตั้งแต่เล็กกลางใหญ่ ผมว่าชัดเจนว่าเรามีปัญหาตั้งแต่ระดับภาคครัวเรือน
อืมครับ
นะครับเพราะเราพูดกันบอกว่าหนี้ครัวเรือนสูงมาก 90% ของ GDP
ครับ
ครับลองนึกภาพครับว่าตอนนี้อัตราการเกิดเราก็ติดลบละ
ครับใช่ครับ
แล้ว คนที่จะทำงานแปลว่าเหลือน้อยลง
อืมครับ
แถมคนที่ทำงานอยู่เนี่ย ตัวหนักมากก็คือแบกหนี้อยู่ข้างหลัง ครับ
อืม
ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเขามีลูกหลานพอมีลูกหลานเกิดขึ้นมามาช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำธุรกิจแปลว่าหนี้นั้นก็ถูกแบ่งกันไปนะครับ
ครับ มาช่วย ครับอาครับผม
เพราะว่าธุรกิจก็ขยายประเทศขยายหนี้มันก็เล็กลงโดยนัยยะเพราะคนมันเยอะขึ้นนะครับถ้าเป็นธุรกิจครอบครัว
อืม ครับ ครับผม
แต่วันนี้ลองนึกภาพว่าคนแก่ไม่มีลูก
อืม
และแบกหนี้ไปจนเกษียณ
ครับ
จะเกิดอะไรขึ้นครับ ภาค SME เมื่อกี้เราคุยกันในโจทย์ก่อนหน้าว่า
ครับ
SME ต่อสู้ไม่ได้เลย
อืม
เพราะว่ามันเป็นระบบของปลาใหญ่กินปลาเล็กปลาเร็วกินปลาช้านะครับถ้าเราทิ้งภาคข้างล่างที่สำคัญมากคือภาคบุคคลครัวเรือนกับภาค
ครับ อืม ครับ
SME เนี่ย
ครับ
ลำบากละ แล้วถามว่าใครล่ะที่น่าจะมีบทบาท ได้ไม่มากก็น้อยในการเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ครับผมคิดว่าภาคธนาคาร
ครับ ครับ
นะครับ
ครับผม
อย่างน้อยเรามองว่าเราเป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่งถ้าเราสร้างแรงกระเพื่อมที่เรียกว่า ripple effect ได้เนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับเราก็เลยมี
ครับ
สโลแกนเพื่อเรียกว่ามาจุดประกายกระตุ้นจากข้างในเนี่ยว่าเฮ้ยเรามา
ครับ
make real change คือสร้างการเปลี่ยนแปลงที่มัน มีผลกระทบ
อืม
ในเชิงบวก
ครับ
ให้กับลูกค้าดีไหม
ครับ
นะครับ จากตรงนั้นเนี่ยเราก็นิยามว่าอ่ะ เรามองสัก4ด้านดีไหม
อืมครับ
ของมนุษย์โดยทั่วไปนี่แหละ
ครับสี่ด้านครับ
นะครับ อันแรก คนไทยมีความตระหนักแค่ไหนเรื่องการออมการใช้
อืม
ผมใช้คำว่าออมนะครับก่อนใช้
ครับ อืมครับ
ไม่ใช่ใช้ก่อนออมนะครับ
ครับ <chuckles> ออมก่อนครับ
นะ มันต้องหาลบออมแล้วเท่ากับใช้
ครับ
นะครับนั้นรู้ไหมว่าจะเกษียณตอน60เนี่ยต้องออมสักขนาดไหน
อืม ครับ
ถึงวันนั้นเนี่ยจะอยู่ได้โดยไม่มีเงินเดือนแล้วนะครับ
อืมครับ
เพราะนั้นทำยังไงให้มีความตระหนักความเข้าใจเรื่องการออมการใช้ เราเพิ่งเริ่มทำงานเนี่ยเราอยากมีบ้านอยากมีรถเนี่ย
อืมครับผม
ไม่กู้ไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นสิ่งต่อไปก็คือ การ กู้ให้เป็น
อืม
กู้แล้วรู้ว่ากู้แบบไหนถูกต้อง
อืม
กู้แบบไหนรู้แล้วว่าชีวิตนี้หนี้จะหมด
อาครับ
นะครับ กู้แบบไหนรู้ว่ามันไม่เป็นการกู้เกินตัวกู้ไม่จำเป็นนะครับอันนี้คือมิติที่2นะครับ
ครับ
มีความรู้เรื่องการกู้ยืม
ครับ
มิติที่3พอเราผ่านจุดนั้นมาได้เนี่ยเราต้องรู้จักลงทุนเพื่ออนาคตละ
อืมครับผม
ดอกเบี้ยเดี๋ยวนี้ไม่ถึง 1% นะครับ
ใช่ <chuckles> ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลีกไม่พ้นที่เราจะต้องรู้เรื่องการ ลงทุน
อืม
ตราสารหนี้หุ้นกองทุนต่างๆนะครับหรือ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพต่างๆนานาเนี่ยก็มีหลายโปรแกรมให้เลือก
อาครับ ครับ
ไม่เป็นอีกนะครับจะทำยังไงนะครับเพราะนั้นการลงทุนเพื่ออนาคตอันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งและท้ายสุดเลยเนี่ย
<chuckles> ครับ ครับ
มันเหมือน safety net ละ
อืม
ถ้าร่วงลงมามีอะไรรองรับการกระแทกไหม
รองรับ อืม
ก็คือประกันต่างๆนะครับ
อืมครับผม
ประกันสุขภาพประกันชีวิตต่างๆนานา เราปักสี่แกนนี้แหละ
อืมครับ
แล้วเราก็เริ่มจากข้างใน
ครับ
คือทำยังไงให้เราสามารถที่จะให้พนักงานเราเนี่ยมีความรู้
ครับ
แล้วเอาตัวเองให้ดีบนสี่แกนนี้
อืม
เพราะลองนึกภาพว่าถ้าเป็นคุณหมอจะไปรักษาคนไข้แต่หน้าตาคุณหมอดูป่วยมากเลยเนี่ย
แต่ตัวเอง อาครับคนไข้ก็
ก็คงไม่ได้คนไข้ก็แบบเอ๊ะ
คนไข้อาจจะดูไม่ค่อยมั่นใจแล้ว <chuckles> ครับ
ครับเพราะนั้นพนักงานเราเองเนี่ยซึ่งก็เป็นหน่วยสุดท้ายของสังคมเหมือนกันก็คือคนคนหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องผ่าน4ด่านนี้ให้ได้นะ
อืมครับ
พอเขาผ่านได้เนี่ยบางคนเป็นเซลล์เป็นคนที่สาขาเขาคุยกับลูกค้ารู้เรื่องว่าควรใช้ชีวิต4ด้านนี้อย่างไร
ครับ
ที่สำคัญคือคนที่พัฒนาผลิตภัณฑ์ในแบงก์
ครับ
จะทำผลิตภัณฑ์ยังไงให้คนไทยโดยส่วนใหญ่เนี่ยสามารถเข้าใจตระหนัก
อืม
และเข้าถึงผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ชีวิตสี่ด้านนี้ดีขึ้น
ครับ ครับ
โดยไม่ยากจนเกินไป
อือฮึครับ
และท้ายสุดโจทย์ที่เราคุยกันเบื้องต้นและดิจิทัลเนี่ยจะมามีบทบาทอย่างไรนะครับ
ครับ
ในการทำให้คนไทยตระหนักรู้และค่อยเข้าใจตรงนี้ได้ เปรียบกลับไปเหมือนหมอนะครับ
ครับ
หมอมีอยู่นิดเดียวเอง ถ้าคนไข้แค่เป็นหวัดเล็กน้อยก็ไปหาหมอ
อืม
คนป่วยหนักก็คง ไปหาหมอไม่ได้เพราะหมอเต็มมือ
ใช่ครับก็เต็มหมดครับ
นะครับ งั้นดิจิทัลเนี่ยมันเหมือนตะแกรง
อาครับผม
ถ้าเราสามารถทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ย ประเมินการเจ็บป่วยตัวเองได้รักษาได้ด้วยตัวเองนะครับ
ครับ
จนกระทั่งเจ็บหนักๆเนี่ยถึงจะไปถึงโรงพยาบาล
มาถึงคุณหมอ ครับ
ทุกคนดีหมด เพราะว่าทุกคนดีขึ้นได้โดย
อืม
self service บ้าง self analyze บ้างนะครับการให้ความรู้ในการดูแลตัวเอง
ครับ
จนถึงหนักจริงๆ ค่อยไปถึงหมอ แบงก์เหมือนกันเลย
ครับ
ถ้าดิจิทัลเนี่ยสามารถทำให้คนไทยแต่ละคนตระหนัก ดิจิทัลสามารถทำให้คนไทยแต่ละคนเนี่ยเข้าถึงผลิตภัณฑ์ง่ายๆนะครับ เพื่อป้องกันตัวเองได้
อืมครับ
เราก็ออกแบบผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งชื่อ All Free นะครับชื่อมันก็บอกแล้วว่า
All free ครับ
All Free
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการ ไปถอนเงินตามที่ต่างๆเนี่ยไม่มีค่าธรรมเนียม
อาครับ
นอกจากนั้น หัดออมสักนิด ถ้าคุณทิ้งเงินไว้เนี่ย5,000 บาท
อืม
นอนก้นเอาไว้
ครับ
นะครับ คุณได้ประกันอุบัติเหตุฟรีไม่ต้องซื้อ
อืมครับ
เกิดไปหกล้มหัวแตกเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับแบงก์จ่ายให้
อาครับ
นะครับ โชคร้ายกว่านั้น ถ้าเกิดประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต มีเงินเท่าไหร่ตรงนั้นคูณ 20 ไปเลย
อื
ให้ประกันชีวิตฟรี
ม ครับ
นะครับ
ครับ
เราก็ไป engineer การทำ Product นี้อยู่ข้างหลัง โดยการไปซื้อประกันกลุ่ม
อาครับ
ไป ปิดความเสี่ยงของแบงก์เองนะครับ แต่พอเป็นประกันกลุ่มเนี่ยนะครับ law of large number เนี่ยเราซื้อถูกกว่าให้แต่ละคนไปซื้อ
อาครับผม
เพราะฉะนั้นการทำแบบนี้เนี่ยก็ทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ซึ่งเข้าใจง่าย และทำให้คนไทยเนี่ยสามารถเข้าถึงอย่างน้อยเนี่ยมิติที่ 4 เมื่อกี้ที่คุยกันก็คือการคุ้มครองความเสี่ยงนะครับ
ครับเรื่องประกัน
อย่างน้อยก็ด้านอุบัติเหตุ ด้านเสียชีวิตโดยไม่คาดฝันเนี่ยคนที่อยู่ข้างหลังก็
ครับ
ผ่อนหนักเป็นเบา
ครับ
นะครับนั้นแนวคิดตรงนี้มันก็จะมาช่วยทำให้ คนในองค์กรเนี่ยรู้แล้วแหละว่าเป้าหมายของแบงก์เนี่ยไม่ใช่มาเพื่อทำกำไรอย่างเดียวนะ
ครับ
เป้าหมายของแบงก์เราเป็นธุรกิจซึ่งถูกregulate โดยแบงก์ชาตินะครับเราเป็นแบงก์เรามี
ครับ
license
อาครับ
ดังนั้นแล้วเนี่ย การมี license เนี่ย สำคัญคือ license to operate เนี่ยไม่ได้มาจากแบงก์ชาตินะครับ
อืม อา
license to operate มาจากสังคมและลูกค้า
อืมครับ
ต่อให้แบงก์ชาติให้ license
แต่ถ้า
แต่ลูกค้าบอกว่า no คุณไม่ควรจะมาเซิร์ฟฉันละคุณแย่มากเนี่ย
No ครับ ครับ
license คุณหายนะ
อืม
เพราะฉะนั้น
ครับ
license to operate เนี่ยก็คือการยอมรับจากลูกค้าจากสังคมนะครับ
แหม ต้องขอบคุณประเด็นนี้พี่ปิติจริงๆครับผมคิดว่าคำว่า make real change เนี่ยนะครับ เริ่มต้นต้องเริ่มต้นจากเรา นะครับเริ่มต้นจากพนักงานจากคนทุกคนที่อยู่ในองค์กรนะครับผมก็มองกลับมาที่การเรียนการสอนที่คณะเหมือนกันนะครับเรามองว่าเราอยากจะ lifelong learning นะครับเราอยากจะปรับนะครับให้น้องๆนิสิตนะครับเป็นคนที่มีการเรียนรู้ตลอดชีวิตมีการพัฒนา แต่ถ้าอาจารย์ไม่เริ่มนะครับพี่ๆบุคลากรในคณะไม่เริ่มมันก็ไม่ใช่เป็นจุดเริ่มต้นที่ถูกต้องนะครับ ก็คงต้องทำให้ ลูกค้านะครับประชาชนคนไทยเชื่อนะครับและเห็นจริงๆนะครับว่า เราเริ่มแล้วเราทำที่ตัวเราเองนะครับ นอกจากนี้4ประเด็นที่4มิติที่พี่ปิติพูดมานะครับผมคิดว่าเป็นจุดสำคัญจริงๆครับพี่ปิติเพราะว่า มีโอกาสพูดคุยกับน้องๆนิสิตหลายคนนะครับก็ค้นพบนะครับว่าเขาเริ่มลงทุนค่อนข้างเร็ว หรือแม้กระทั่งบางคนเรียนจบไปปี2ปีกลับกลายเป็นหนี้เยอะมากนะครับแล้วสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่บั่นทอนศักยภาพในการทำงานเขาด้วยนะครับ ต้องขอบคุณนะครับประเด็นที่พี่ปิติมอบให้นะครับ เรื่องแรกนะครับเรื่องของการปรับตัวขององค์กรนะครับ ซึ่งผมคิดว่าคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าโลกยุคนี้เป็นยุคที่ต้องการการปรับเปลี่ยนนะครับอย่างรวดเร็วแต่คำว่ารวดเร็วในคำนี้ต้องมาพร้อมกับคำว่าเหมาะสม นะครับและถูกกับบริบทนะครับของสังคม ไทย และ ความเป็นคนไทยด้วย ซึ่งประเด็นนี้ครับสอดคล้องกับคำตอบนะครับในคำถามที่2นะครับที่ดร.โอถามพี่ปิติ นะครับเพราะพี่ปิติตอบว่าเรื่องของอนาคตถ้าประเทศไทยเราจะมองประเทศจีนเป็นตัวอย่างนั้น ความสมดุลเป็นเรื่องที่มีความสำคัญครับระหว่างคำว่าทุนนิยมนะครับแล้วก็คำว่าสังคมนิยมเป็นต้นนะครับว่าเราจะเดินหน้านะครับด้วยการขับรถ เกียร์แบบไหนนะครับเดินหน้าด้วย องค์ประกอบแบบไหนให้เหมาะสมกับบริบทของประเทศไทยและเช่นเดียวกันครับ ทาง TTB นะครับที่ทางพี่ปิตินะครับเป็นผู้บริหารและดูแลยุทธศาสตร์ต่างๆนะครับก็ได้พูดถึง4มิตินะครับที่ Make Real Change นะครับเกิดขึ้น และแน่นอนครับคีย์สำคัญ นั่นก็คือการเริ่มต้นจะเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ต้องเปลี่ยนที่เราเปลี่ยนที่จิตใจความเป็นตัวตนของเรา เพราะถ้าเรายังไม่เชื่อและเรายังไม่ได้เริ่มเปลี่ยน เราคงไม่สามารถไปคาดหวัง ให้กับคนต่างๆชุมชนต่างๆเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นเรื่องสำคัญนะครับทุกท่านครับรายการพูดจาประสาช่างนะครับวันนี้เนี่ยเรื่องราวที่จะคุยกับพี่ปิตินะครับ ยังไม่จบอยู่แค่นี้ครับ ในสัปดาห์หน้าวันอาทิตย์หน้านะครับอยากเรียนเชิญแฟนประจำทุกท่านนะครับ กลับมาพูดจาประสาช่างกับเราต่อครับเพราะว่ายังมีอีกหลากหลายมุมมองนะครับที่เราจะได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กับ วิศวกร คนเก่งนะครับของประเทศไทยของเราต่อครับ รายการวันนี้นะครับผมดร.โอและพี่ปิตินะครับขอลาทุกท่านไปก่อนอย่าลืมนะครับวันอาทิตย์หน้าเรามีนัดกันวันนี้สวัสดีครับ